อ่าเปิดคลิปมาเลยก็กินนมทิพย์เลยนะครับอุ๋งอิ๋ง ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมดูคลิปให้จบนะครับผมก็เป็นการสนับสนุนพวกเรานะครับผม ถ้าท่านใดดูคลิปจบก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ก็ นี่ครับเป็นบรรยากาศ ช่วงสายๆนะครับ เราก็มาทำงานเหมือนเดิมนะครับ ช้างมาประจำครบแล้วนะครับผม นี่นะครับพี่พลอยนะครับผม ช่วงนี้ก็ป่วยนะครับผม ก็คือ ขี้ไหล เรียกเรียกภาษาบ้านๆก็คือขี้ไหลนะครับท้องเสียนะครับท้องร่วงนะครับพี่พลอย ก็อาการก็เริ่มดีขึ้นนะครับผมก็ป่วยมาแล้วประมาณ สามสี่ วันนะครับ พยาธินี่ออกเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นคุณยายทองกวาวนะครับ คุณยายช้างที่น่ารักอีกหนึ่งเชือกนะครับนิสัยดีมากนะครับเชือกนี้ เชือกนี้ก็จะเป็นพังตุ๊กตานะครับ คุณยายบัวนานะครับอยู่นู่นนะครับไกลๆนะครับผม ตุ๊กตากินสับปะรดนะครับโอ้สับปะรดหัวใหญ่เลยนะครับนี่ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าท้องหรือเปล่านะครับเพราะว่า นมนะครับดู คือเข้าขายนะครับ <laughs> เข้าขายนะครับดูนะครับ
กินก็มันกินก็บ่กิน ง่าย
ก็เห็นเจ้าของเขาบอกว่าก่อนมาอยู่ที่นี่ก็ก็คือผสมพันธุ์มาแล้วนะครับผม ก็รอลุ้นนะครับว่าจะติดไหม คุณยายบัวนา โอ้กิน อาหารอ่อนๆนะ ใบกล้วยนะครับ ยายไม่มีฟันนะครับจอนนี่อยู่นู่นนะครับจอนนี่ส่วนนี้ก็สองแสบนะครับ
มีเสียถอยได้วะถอยไปไหน
เป็นยังไง
รับไหมหรือเปล่า
หมดแรงอ่ะ <laughs> ถ่ายเยอะเนาะช่วงนี้ ไม่สบายนะครับดูตอนแรกพุงอย่างใหญ่นะครับแฟบเลยนะครับผม
ตรงนั้นเว้ย
แฟบเลย แต่ก็ไม่ถึงกับว่าลงตัวมากนะครับอ่าเอาแล้วเอาอีกแล้ว ปวดขี้เปล่าพี่
อะไรปุดขี้
เป็นยังไง ไอ้นี่บอกมันลำไส้มันบิดเหมือนกันใช่ไหม
ไอ้ท่อมัน
อ๋อ
ไป
ไม่เมื่อกี้เหมือนมัน ไอ้เขาเรียกอะไรเหมือนมันลำไส้ข้างในอะเนาะมันบิดเนาะมานะ มีกระตุกนะครับ ก็ยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็ยังต้องรอดูอาการก่อนนะครับ เพราะว่าพยาธินี่เยอะมากนะครับโอ้เยอะเยอะสุดๆเลยนะครับผม อ่ะองอิง กินสับปะรดแล้วองอิง นะครับก็เอาบรรยากาศคนทำงานมาฝากกันนะครับยังไงก็อย่าลืม กดติดตามกำลังใจด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับขออนุญาตตัดจบเลยเนาะนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ